วันนี้นายอำเภอจะไปไหนนะเนี่ย ตื่นเต้นจัง เฮ้ย ถึงเวลาละ ต้องรีบไปละ
อ้าวหวาน บุผันสั่งงาน
อืมอืมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อืม
ตรงนี้เออ
อืม
ทำดีๆหน่อยทำดีๆหน่อย
ให้ดีนะให้ดีนะ อืม
สวัสดีครับท่าน
อ้าวสวัสดีคร
ค่ะสวัสัดี
โอ้โห
บ
ค่ะ
ชุดเท่ทุกวันทันเหตุการณ์อีกแล้ว
อืม เอาเมื่อวานแนวแนว
แนวแนว
วันนี้ท้องนา
วันนี้เป็นบ้านๆอันนี้คือบ้านแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ แมนแมนแมน
อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
วันปุ๋ยวันปุ๋ย
มันปุ๋ยค่ะ
หว่านทำไมครับ
อืม
อ๋อ
เออเร่งการเจริญเติบโต
เล็งกันเติบโต
อืม ครับอันนี้เรียนท่านผู้ใหญ่ฟินแลนด์นะครับอันนี้คือ
ครับ
โคกหนองนาโมเดล
โคกหนองนาโมเดล
ใช้พื้นที่
คืออะไรครับ
มันเป็นการนำทฤษฎีใหม่มาประยุกต์สู่
อ๋อ
โคกหนองนาโมเดล
โอ้
ตามกายภาพของพื้นที่
ครับ
นะครับโดยตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
อ่านะอันนี้จะเป็นนานาหวานนะครับ
นาหวานเนาะ
จะมีทั้งนาหวานนาโยนทีนี้พี่ในฐานะที่เป็นนายอำเภอก็
ครับ
ทุกภาคส่วนท้องที่ท้องถิ่นทีนี้มนุษย์เมีย มนุษย์เมียประธานอบต
อ่ะฮะ
บ้านแก้ง
ครับ
สั่งมนุษย์ผัว
อ่า
ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเฉลิมพระเกียรติสั่งมาทำงาน
สั่งโอ้
เราเป็นผู้น้อยก็อย่างนี้แหละครับ
โอ้
ไม่สั่งไม่สั่งแล้วไม่ทำหลังแหวน
ไม่ได้ <laughs> เหมือนกันเลยนะครับเนี่ย เหมือนกันเลย
อืมเออ
โอ้โห
นี่มนุษย์เมียสั่งมนุษย์ผัวนี่ผมสบายเลยท่านผู้ใหญ่บ้านครับ
สบายเลยเนาะ
ใช้หลังบ้าน
ใช้หลังบ้านแล้วหลังบ้านใช้ต่ออีก
หลังบ้านสั่ง ถูก
โอ้โห
สบาย นะครับก็เป็นการเอาทฤษฎีใหม่มาประยุกต์ตามพื้นที่นะฮะแล้วเราก็จะเป็นศูนย์เอ่อเรียนรู้ไปด้วย
ครับ อืม ครับ
นะมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนใช่ไหมเป็นนาวานนะแล้วเดี๋ยวก็มีพี่ก็มีไม้ยืนต้นใช่ไหมครับมีโคกหนองนามี
อืม ไม้โอ้ ครับ
เอ่อมีเล้าเป็ดเป็ดเทศ
ครับ
อ่ามีไม้ผลสำหรับไว้ทาน
โอ้
อ่าแล้วมีปลาอ่ามี
เห็นเห็นทำคอกอะไรกำลังที่สร้าง
แมนแมนอันนั้นเล้าเป็ดแล้วเดี๋ยวพี่จะมีควายไทยอีกสองตัว
กำลังจะมาเข้ามาโอ
กำลังจะมาครับผมครั้บผมก็จะสร้างคอกควายมีควายไทยสองตัวมาฝึกทำนาก็เดี๋ยวฮะเอาผู้เชี่ยวชาญที่มีความเชี่ยวชาญนี้มาฝึกเพราะถ้าไม่ฝึกน้องเอ่อน้องควายเขาก็จะไถนาเป็นเดี๋ยวพี่จะพา
เลี้ยงควายไทยด้วย ครับ อ่า ครับผม
ท่านผู้ใหญ่
ครับ
ไปเที่ยวดูจุดเริ่มต้นจุดกำเนิดที่เราเรียกกันติดปากว่าทฤษฎีใหม่แห่งแรก
ทฤษฎีใหม่ โอ้ย อยากไปเลยครับ
อยู่ในพื้นที่ของอำเภอเฉลิมพระเกียรตินี้ไม่ไกลไม่ไกล
ไกลไหม ไม่ไกล โอเคงั้น งั้นเราไปกันเลยไหม
ไปเลยวันนี้อากาศดีเพราะเมื่อคืนฝนตกหนักมาก
จริงนี่
เพิ่งซาไปเมื่อเช้า
โอ้
เลยสลัวสลัวไม่งั้นเราจะร้อนกว่านี้นะครับ
ครับผม
พี่เฟิร์สยังสงเออท่านกำนันฟิแลนด์ยังสงสัย
ครับ
อะไรไหม เฮ้ยโอ้โหตั้งฐานะใหม่เลยว่ะเสือกตั้งเป็นกำนันเออกลับบ้านไปรอบนี้รอบหน้าเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่อ๋อ
<laughs> อ๋อตอนนี้ตอนนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ รอบหน้าเป็นกำนันใช่ไหมครับ
อ่ารอบหน้าเป็นกำนันใช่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 ต้องเป็นผู้ใหญ่บ้านเออถูกถูกแมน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 
<laughs>
แม่นแล้วแม่น
ต้องเป็น
เลื่อนขั้นบ่
แล้ว
อ่า
จ้า
อ๋อ
เออแมนเลื่อนขั้น
จังแม่นผู้ใหญ่กับรูปรอเนาะถ้าอายุเฉลิมพระเกียรตินี่
เดี๋ยวพา เนาะ นี่
สาวกรี๊ดน่าดูเลยเนี่ย
อืม อ่าผู้ใหญ่รูปหล่อ
โอ้ต้องหาโอกาสมาอยู่เนี่ย
นะ
อ่าให้มาบ่อยๆเลย import
บ่บ่
ครับผม
มาเลยมาเดี๋ยวพี่จะพาไปเที่ยวชมจุด
ครับ
ไม่
เริ่มต้นกำเนิดทฤษฎีใหม่แห่งแรก
ได้เลยครับผม
แล้วก็จะต่อเนื่องไปถึงวัดมงคลชัยอ่าเดี๋ยวพาไป
ครับ โอเคงั้นเราไปกันเลยครับ
ไปเลยครับไปพวกเรา อ่าท่านผู้ใหญ่ครับ
ครับผม
เมื่อเช้าพาเที่ยวดูบริเวณ ที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี
อ๋อ
ทำโคกหนองนาโมเดลใช่ไหมครับ
ครับ
เเป็นนาหวาน แล้วก็ มันถูกประยุกต์มาจาก ทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลซึ่งก็เป็นไปตามกายภาพพื้นที่นะครับนี่พามาเที่ยวชมจุดกำเนิด
ครับ ครับ
ที่เราพูดติดปากทฤษฎีใหม่แห่งแรก
ตรงนี้
ตรงนี้ครับท่านผู้ใหญ่ครับนี่ครับ
อ๋อ ทฤษฎีใหม่วัดมงคลชัยพัฒนา
ใช่ครับผมตรงนี้คือจุดกำเนิด
อ๋อ จุดกำเนิดเริ่มต้นเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม เริ่มต้นครับที่เราพูดกันไงทฤษฎีใหม่ทฤษฎีใหม่กันเนี่ยนะครับอันนี้คือทฤษฎีใหม่แห่งแรกแล้วก็เจ้าหน้าที่โครงการก็จะคอยอำนวยความสะดวกให้ความรู้ต่างๆในการพัฒนาการเป็นศูนย์เรียนรู้ถ่ายทอดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็
เริ่มต้นโอ้ ครับ ครับ
สัปดาห์หนึ่งก็ต้องไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม กลุ่มละครับก็บริหารหมุนเวียนให้ให้ความรู้
ครับ อืม
นะครับ ก็ทีนี้ คำพูดที่เราบอกทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลเมื่อเช้าพี่พาเที่ยว เป็นนาหวาน
ครับ
อ่าทีนี้ เดี๋ยวพาไปเที่ยวต่อณวัดมงคลชัยพัฒนา พื้นที่ต่อเนื่อง
ไปต่ออีก ไปต่ออีก
ไปต่ออีกเป็น
อ๋อ
นายโยนอ่าครับก็จะมีทั้งหนองน้ำมีท้องนามีผักสวนครัวรั้วกินได้
นายน ครับ นายนเป็นยังไงครับไม่ไม่เคยเห็นนายน
อยู่ในบริเวณ น่าเดี๋ยวพี่จะไปเล่าตรงนู้นเลยจะได้เห็นภาพ
ใช่ไหมครับโอเคงั้นเราไปเลยกันเนาะ
เราไปกันเลยดีกว่าครับครับผมเชิญครับอ่าเดี๋ยวจะไปดู
ครับผม นายน
อ่าผู้ใหญ่บ้านรูปหล่อ
นายนหรือว่าโยนนาครับ
เอ้ยอย่าโยนดิเออเอ้ยนายโยนนายโยนเออถ้าโยนนายคงจะงงๆเนี่ย
ไม่ใช่ใช่ไหมครับโอ้ ผมไม่เคยเห็นเลยครับ
เดี๋ยวอาจจะไปเปิดหาตำราใหม่ด้วย
<laughs>
มาครับท่านผู้ใหญ่ ฟินแลนด์นี่เดี๋ยวเนเธอร์แลนด์พาชม ท้องนาครับ
ชุดเข้ากับท้องนามากชุดผมอะนะ
อ่ามันนี่แหละแหมไอ้หนุ่มบ้านทุ่ง
บ้านทุ่ง
แนวแนวปรับประยุกต์ใช้ น่าเนี่ยท่านประธานสภาอบต
สวัสดีคร
ไม่ใช่คนสวยอ่ะ
ับเก็บผักอะไรนะ
ไปเก็บผักบุ้งค่ะ
ผักบุ้ง
ผักบุ้งผักบุ้ง
ผักบุ้งเอาไปต้มกับ
เมื่อเช้าพี่บัวผันก็เล่าให้เราฟังที่บ้านพักในอำเภอใช่ไหมครับโคกหนองนาแล้วพี่ก็พาท่านผู้ใหญ่ไป
ครับ อ่าฮะ ครับ
เยี่ยมศูนย์ทฤษฎีใหม่แห่งแรกใช่ไหมต่อืเนื่องกับวัดมงคลชัยพัฒนานี้
อ ม ครับผม
อันนี้ก็เลยพาท่านผู้ใหญ่มาชม โคกหนองนาทฤษฎีใหม่
ครับ
ประยุกต์โคกหนองนาโมเดล
โอ้
อันนี้เป็นนาเอ่อนาโยนครับท่านผู้ใหญ่
โยนโยนนี่หมายถึงว่า
โยน
โยนปลูกแบบปลูกแบบโยนเหรอฮะ
โยน ครับผมก็คือเอา
อ๋อ
เมล็ดข้าวไปเพาะขึ้นมาเป็นต้น
ครับ แล้วก็โยน
เอามาโยนช่วยประหยัด
อ๋อ
ประหยัดเมล็ดพันธุ์
ครับ
นะครับโยน
เป็น เลยเรียกว่านาโยนเนาะ
แต่ว่า ครับผมนาโยนส่วนส่วนที่อำเภอเมื่อเช้าที่นำท่านผู้ใหญ่ชม
โอ้ ครับ ครับ
เป็นนาหวานครับ
อ๋อนานาบาน
อ่านั่นเป็นนาหวานครับผมอันนั้นเป็นนาหวานแล้วแต่
ครับ
ความเหมาะสมสวนผักก็อยู่ตรงนู้นไล่เรียงไปนะครับท่านผู้ใหญ่ครับ
จุดพื้นที่บริเวณนี้เป็นเป็นเป็นพื้นที่ของเอ่อ
ของวัดมงคลชัยพัฒนาครับผมประมาณสิบสองไร่โดยประมาณครับท่านผู้ใหญ่ครับ
ของวัดมงคลชัยอ๋อ สิบสองโอ้โห ใหญ่มากเลยนะครับนี่สิบสองไร่
ครับผมก็ทำโคกหนองนามีหนองน้ำไว้บนโคกผักสวนครัวรั้วกินได้ตรงนี้ก็เป็นนายโยน
ครับ อืม
ก็เดี๋ยวน่าจะเดือนธันวาโดยประมาณครับอืมเป็นไงบ้างครับท่านผู้ใหญ่วันนี้
ครับ โห วันนี้ได้ความรู้มากมายเลยครับผม สิ่งที่ไม่เคยรู้ก็ได้เห็นนะผมไม่เคยเห็นนายโยนนะ
ครับ
ผมเพิ่งเคยเห็น
ครับผม
<laughs>
เยี่ยมได้เห็นทั้งนาหวานได้เห็นทั้งนาโยน
ครับ ความรู้ใหม่เยอะมาก
ได้เห็น ได้เห็นเรื่องของโคกหนองนาโมเดล
ได้วันนี้ ครับผม
นะครับ
อืม
ไปงั้นเราก็กลับก่อน
ครับผม
ครับผม
งั้นไปกันเนาะ
ไปทางผ่านพอดีเราจะชวนผู้ใหญ่
อ๋อ ครับ
มาเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงซะหน่อย
อ๋อที่นี่มีคนป่วยเหรอครับ
ครับผมครับ
อ๋อ เดี๋ยว โอเค สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีครับสบายดีไหมจ๊ะ
สบายดีค่ะ
นี่
เฮ้ย เสียงหวานแป๋วเลย
นี่นี่เสียงหวานแป๋วพอดีอันนี้มันก็เป็นหนึ่งในภารกิจ
ครับ
อันมากมายของกรมการปกครอง
ครับ
กรมท้องถิ่นกระทรวงสาธารณสุข
อ๋อ
ในการดูแลผู้ป่วยแต่ละประเภทครับก็เลยก็เลยชวนทางผ่านพอดีไง
ครับ อ๋อ
ก็เลยมาเยี่ยมนิดนึง
งานเยอะมากรอบด้านเลยครับผม
ใช่ครับใช่ครับภารกิจของกรมเราหลากหลายมากรอบด้าน
<laughs> รอบด้านเนาะ ครับผม
ดูแลรับผิดชอบตั้งแต่คนเกิดจน
ครับ
ตาย
โอ้โห
นะครับแต่ก็จะมีเพื่อนๆส่วนราชการองค์กรท้องถิ่นช่วยนะครับโดยเฉพาะสำคัญมากเลยรพสต
ก็ถือว่า ครับ ครับ
อันนี้อยู่เกาะติดพื้นที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอส้ม
พื้นที่ตลอด โอ ครับ
คณะกรรมการหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านนายกองค์กรท้องถิ่น
ครับ
อย่างวันนี้ก็พื้นที่ของท่านนายกณรงค์อบตเขาดินพัฒนา
อืม ครับ
ครับก็จะเป็นแกนหลักในการช่วยสนับสนุนดูแล
ผู้ป่วยผู้
ชาวบ้านเรา
ชาวบ้านเนาะ
ครับนี่ยังอารมณ์ดีครับยังอารมณ์ดีครับคุณ
คุณยายสบายดีไหมครับ สบายดีเนาะ
อืม
ร้อนไหมเอ่ย ร้อนร้อน
อืมมีญาติมีอะไรช่วยดู
<laughs> ครับ
ก็เบาแรงพี่ๆอสมนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวผมพาท่านผู้ใหญ่ไปต่อดีกว่า
ไปต่อเลยครับ
นะครับ
โอเค
โอเคนะครับนี่แหละครับสวัสดีจ้าเดี๋ยววันหลังมาเยี่ยม
ขอบคุณนะครับคุณยายครับ รักษาสุขภาพเด้อ
ใหม่เด้ออือ
เออ
เอ้าเป็นไรอ่ะเป็นหยังอ่ะ
โอ้เจ็บขาครับผมย่างหลายแหม
หืม นี่ ย่างย่างหยังอ่ะย่างเป็ดย่างไก่
ไม่ใช่ย่างเป็ดย่างไก่ครับย่างที่แปลว่าเดินนะครับภาษาอีสานเดิน
เดิน
เดินเยอะก็เลยเจ็บขา
อ๋อ walk walk เออครับ
ครับผมอ่าแล้วท่านไม่เหนื่อยเหรอครับ
อ๋อ พี่เป็นคนเนอะเหนื่อยครับเหนื่อยบ้างแต่ว่าพี่ไม่เคยท้อเพราะว่าอย่างนี้พี่ ตั้งแต่มัธยมปลายแล้วพี่ตอบได้แล้วพี่ใฝ่ฝันอยากเป็นนายอำเภอแล้ววันนี้พี่ล่าฝันของพี่เสร็จแล้ว
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับฉะนั้นพี่จะมีพลังงานในการทำงานให้กับพี่น้องประชาชนตามที่ภารกิจของพวกเราที่ครอบจักรวาล
ครับ ครับ
นะครับ ไม่ท้อ
ไม่ท้อ
ทำด้วยรัก
ทำด้วยรัก
ครับผม
ต้องขอขอบคุณเรื่องราวดีๆนะครับผมสำหรับ สิ่งใหม่ๆที่ผมไม่ได้ไม่ได้เคยได้รู้นะครับผมก็เดี๋ยวมีโอกาสจะกลับมาอีกครั้งมาขอความรู้อีกครั้งนะครับ
จ้ะ ครับ ยินดีอย่างยิ่งแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะเป็น
ครับผม
เอฟ ซี
ครับคุณขอบคุณครับ
กับท่านผู้ใหญ่ ครับสวัสดีครับ